สี่ไป
จะเอาลูกไหน
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลูกไหน
เนี่ย
ลูกไหน
ลูกไหน
เนี่ย
มันยังไม่สุก
สุกแล้ว
รู้ได้ไงว่าสุกแล้ว
มึงไปเอาลงมามึงขึ้นไป
มันยังไม่งอมเลย สุกแล้วมันต้องเหลืองให้มันเขียวอยู่
มันสุกแล้วขึ้นไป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 ขึ้นไปเดี๋ยวกูจะรับ
อู้ เป็นผู้ชายอะไรใช้ผู้หญิงวะ
แล้วมึงโยนดีๆด้วย
อายุก็เยอะกว่าหัวก็งอกแล้วยังใช้ผู้หญิงผมดำๆตัวน้อยๆอยู่อีกว้าย ว้าย
เร็วๆ
โอ้ย
ขึ้นไปเร็วๆ
อย่านะมีดมันจะล่วงใส่
เอาเร็วๆ
เดี๋ยวดิให้เกาะก่อนโอ้โหตายหาแล้วกูไม่มีเชือกมามัดบันไดด้วยกูจะล่วงไหมเนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึง
โยนลงมานี่เอาเอาแบบเอาแบบให้อย่าไปเหยียบเดี๋ยวมันจะหัก
โอ้ยเนาะ หาที่เกาะก่อนได้ไหมมันจะล่วง โอเค
อ่ะ
โอ้ยเจ็บตุด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเขย่านะ ห้ามเขย่าบันไดนะ
เออ เออเออไม่เขย่า
อย่ามาใกล้บันไดนั่นแน่
จะจับบันไดให้
อย่าค่ะหนูหนูล่วงจริงนะมันลื่นนะเนี่ย
เนี่ยจะจับบันไดให้เนี่ย
มันล่วงนะ
จะจับบันไดให้
อย่าเขย่านะ
ไม่เขย่า
ห้ามแตะเอาค่ะ
ตัดสักทีเถอะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โหตายหาแล้วกูครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ยกูจะเอาชีวิตมาทิ้งไว้ใต้ต้นทุเรียนหรือเปล่าวะเนี่ย
เอาเร็วๆ
แป๊บหนึ่งดิมันจับไม่ถนัด อย่าเขย่านะถ้าเขย่านะมีดบินแน่ เอานะ
อ่ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ออกไปสิ
มา
เอายัง
มาเอา เร็ว
หนึ่ง สอง อุ้ยจะหลุดมือเดี๋ยวก่อน โอ้ยอ่ะ
อืม
หนึ่ง สอง อุ้ยเลื่อนเลื่อนเดี๋ยว
โอ้ย
บันไดมันเลื่อน
มึงก็ลีลาเยอะจังเลย กูเก่งกูทำหมดแล้วเนี่ย
เอาจริงๆนะไปตรงนู้นเนี่ยมันติดกิ่งไม้
กูว่าโยนเนี่ยกูว่าเอาอย่างเงี้ยดีกว่าไหมเออกูว่ารับอย่างนี้ดีกว่าถ้ามันจะเตี้ยขนาดนี้
ตรงนู้น มันไม่ใช่การเก็บทุเรียนที่ถูกต้อง
เอออ่ามา
อ๋อโอเคโอเค
มา
อ่ะรับให้ได้นะ
อ่ะ อ่ะ
หนึ่งสอง ฮึบ
โอ้โห ตบมือครับตบมือสิครับรอเลยครับตบมือสิครับตบมือสิครับเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวแล้วทุเรียนไปไหนอ่ะ
เออเออ
ทุเรียนอยู่ไหน
ทุเรียนที่ไหน
ทุเรียน
อ้าว
เรียนอยู่นี่
พี่รับรับ
ผลสำเร็จครับ
รับลูกให้หน่อย
ครับ
ผลสำเร็จครับนะฮะ
ครั้งแรกของการรับทุเรียนถือว่าผ่านนะครับถือว่าผ่านอ่า
อ่านะ สุดยอดครับ
สุดยอดครับ